ายเลยเด้อ บ่ได้ซื้อซอยก็ได้ หมูหยังอะเพิ่นฮ้องแม่ หมูลาด หมูลาด หมูบ้าน เบิ่งจั่งใดจั่งฮู้ว่าตัวผู้ตัวแม่นี่ ส่องเบิ่งโลดบ่ โอ้
มันมีแล้วในนี้
โอ้
นี่เด้
โอ้ โดย โดย เพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังพ่อเฒ่า
มันไปซื้อ
นี่ก็ตัวแม่
ฮีด
โอ้
เก็บเป็ด
นี่ 550,000 ตัวนี้ 550,000 นี่ก็ 550,000
โอ้ ตัวละ 550,000 ตัวละประมาณ 550,000 700 800 นะครับพี่น้อง
นี่ตัวแม่เป็นไร 550,000
โอ้ อันนี้เพิ่นกำลังต่ออยู่ครับ
480,000 เอาตลาด
ซื้อแล้วก็ยกเมือแบบนี้ได้เลยนะครับ หิ้วเมือจั่งซี้ได้เลย ลงมาแต่เทิงเขาพุ้นนะครับพี่น้อง
470,000 เอาลูกแล้วเจ้าใช่ปะ
แล้วก็กำลังลุ้น
บ่ได้บ่าว ก็ได้ค่อยให้
กำลังขอลดราคากันอยู่ 460,000 470,000
ลูกที่ 10,000 ตอนนั้นน่ะ
460,000 อันเจ็ดเดี๋ยวข้อยจ่ายให้ เออ เอา เดี๋ยวข้อยเติมให้ 10,000 เอาเลยตัวไหน เดี๋ยวสิเติมให้ 10,000
เดี๋ยวเอาตัวหนึ่งของเจ้าอ่ะ ที่เฮ้ย 10,000 เจ้าเฮ้ย 460,000
มันชื่อลายแนวแน่ก็มัน
เออ นั่นล่ะ เอา
ชื่อผักหอมผักหยังแน่ ชื่อเทียนแน่
คันซั่นมันสิบ่ได้จักเทื่อนะ
460,000 เนาะ
เออ 460,000 ข้อยถอนเจ้า 40
เอา
เออ
450,000 เนี่ย
เออ นั่นแหละ
นี่เงินลาว หนึ่ง สอง สาม
เอาเป็นอันว่าได้กันแล้วบัดนี้
ห้า มาอีก 10 บาท ข้อยถอนเจ้า 40 เอ๊ะ ถอนให้ลาวอีก 40
เออ ถูกต้อง อันนี้เขาสิเอาไปเฮ็ดหยังกิน เอาไปปิ้นรถบ่
หมูนี่บ่
หรือสิเอาไปบ่าย
อยู่เมือจ้ำฮีด
จ้ำฮีด อ๋อ ฮีด
ลูกเจ็บเป็นนะ
โอ้ โดย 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 โดย
แก่
ลูกเป็นพยาธิ
ใจหลายเด้อ
มันมาเด้อ
จ้า จ้า
ขอให้ลูก
จ้า
ขอให้ลูกเซาเด้อ ขอให้ลูกเซาเจ็บเซาป่วย เพิ่นสิเอาไปจ้ำฮีด โดย ขอบใจแม่
ใจนำหลาย
ๆ หลังจากเพิ่นไหว้แล้ว เฮาเอามากินบ่บัดนี้ หรือว่าจั่งใด
กินแล้ว
กินได้คือกัน
เจ้า แม่นละ
อ๋อ โดย โดย
จ้ำแล้วก็กิน
เอา มันมาเด้อ
ขอบคุณ ขอบใจหลายๆ
เออ โดย โดย
อยู่ไส
อยู่ไทย อยู่ไทย
โอ้ย
มาหาเลาะ
จ้า จ้า
ไป ไป โชคดี